สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Tech Forward กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่เราจะมาพูดถึงข่าวสารเรื่องราวทั่วไปในวงการไอทีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมวสันต์นะครับริวนะครับ แล้วก็พี่มิกนะครับในวันนี้นะครับ พี่มิกครับวันในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้เราก็อัดวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประเด็นดราม่าในวงการไอทีกันอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นั่นก็คือดราม่าของ
นัวมาก
WordPress นะครับ
WordPress
WordPress เนี่ยเรามาคุยกันดีกว่าว่า WordPress เนี่ยครับมันเป็นอะไรกันแน่เป็นซอฟต์แวร์อะไรกัน
WordPress ปกติก็เป็นซอฟต์แวร์ทำได้หลายอย่างมากเลยก็ไว้ทำส่วนมากไว้ทำบล็อกใช่ไหมครับหรือว่าทำไซต์แนะนำโปรไฟล์บริษัทอะไรแบบนี้หรือว่าเอาไปลง plugin หรือทำเป็นอีคอมเมิร์ซแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยก็คือเรียกว่าใช้งานกันเยอะมากในโลก
เป็นซอฟต์แวร์ในกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า CMS Content Management System ซึ่งก็คือเป็นตัวที่เอาไว้เขียนบล็อกเลยแหละตัวหลักๆเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีคอนเทนต์อะไรก็แปะๆลงไป โดยที่เราไม่ต้องมานั่งจัดการไฟล์จัดการลิงก์อะไรกันเอง หน้าแรกหน้าหลังอยู่ตรงไหนลิงก์กลับไปหน้าแรกอย่างไรอะไรเงี้ยพวกนี้เราทำให้หมดใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้แล้วทำไม WordPress มันถึงสำคัญมากในโลกใบนี้ครับ
เพราะว่าผมว่า มันอยู่มานานแล้วก็มีคนใช้เยอะ แล้วก็ ทุกคนใช้มันทีนี้ถ้ามันเป็นอะไรไปเริ่มมี วันๆละครับ
ครับก็ เสริมพี่มิกนะครับก็คือ WordPress เนี่ยคิดเป็นเว็บไซต์ของทั้งโลกนะครับซึ่งขึ้นกับการสำรวจแต่ละที่มันก็จะมีสถิติหลายที่นะครับแต่ว่าเว็บหนึ่งที่เขาสำรวจก็คือ W3 Tech นะครับเขารายงานบอกว่าตอนนี้เนี่ยเว็บที่เป็น WordPress base เนี่ยอยู่ทั้งหมดประมาณ 43% ของเว็บทั้งโลก
เกือบครึ่งนะ
เกือบครึ่ง
น่ากลัวมากนะ
นั้น ทำไมว่าหลับตาจิ้มจิ้มลิงก์ไปเนี่ย ประมาณจิ้มไป3ทีเนี่ยจะเจอ WordPress วันอย่างน้อยทีครึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ถ้านับเฉพาะเว็บที่ใช้ CMS ซึ่งอาจจะยี่ห้ออื่นด้วยโน่นนี่นั่นอาจจะมีพวก Enterprise เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด 63% ของโลกฮะเพราะว่าอาจจะมีคนทำเว็บ
ของโลก
static อาจจะมีคนทำเว็บเฉพาะทางของตัวเองหรือว่าทำเว็บอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราถ้านับเฉพาะพวกที่ใช้ CMS ด้วยกันเองเนี่ย ก็เกินครึ่งเลยนะซึ่งผมว่าเว็บองค์กรแทบทั้งโลกเนี่ยถ้าไม่ใช่เว็บสายที่เป็นทำ static ไปเลยซึ่งผมชอบนะผมเป็นสาย static
หรือแบบ marketing จ๋าๆแบบ
อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเกินครึ่งเนี่ยเป็น WordPress ทั้งหมดนะ ซึ่งมันก็ใช้งานได้ดีนะครับแล้ว WordPress เนี่ยต่างจาก CMS ตัวอื่นยังไงบ้างครับ
ผมว่ามันค่อนข้างใช้ง่ายและ community มันใหญ่เหมือนกับว่าพอมันอยู่มานานแล้วทุกคนแบบว่าใช้งานมันจนทะลุปรุโปร่งอะไรแบบเนี้ยมีคน support หา support ง่ายอ่ะ
ผมเนี่ยผ่านใน ยุคที่มันยังแข่งกับ Drupal กันอยู่
อ่า
ปีพศเนี่ยผมพูดได้เลยว่าWordPress ชนะไปแล้ว มันจะมียุคหนึ่งที่ Drupal กับ WordPress เนี่ยยังสูสีกันอยู่ครับความผิดพลาดของ
สูสีกันนะ
Drupal ผมวิจารณ์ความผิดพลาดของ Drupal เนี่ยหลักๆก็คือ Drupal เนี่ยเปลี่ยน architect บึ้มบึ้มเลยเนี่ยหลายที
อ่า
คือเปลี่ยนแล้วแบบว่าปลั๊กอินไปไม่ได้ผมว่าความผิดพลาดหลักก็คือจาก Drupal 7 ไป Drupal 8เนี่ย เขาเปลี่ยนแล้วปลั๊กอินไปด้วยกันไม่ได้เลย
อ๋อก็คือแบบ
break เลย
เบรกเลยอะ
break break กระจุยเลย แล้วปรากฏว่าพอปลั๊กอินไปด้วยไม่ได้คนไม่ยอมย้าย
อืม
แล้ว ระหว่างช่วงนั้นเองเนี่ยดูWordPress เนี่ยคงนโยบายว่าไม่เบรกหนักๆครับ ถ้าเบรกก็เบรกเพียงนิดๆหน่อยๆโน่นนี่ไปเรื่อยๆ แล้วเราสามารถ step up ไปเรื่อย ในวันนี้เนี่ยถ้าใครใช้ WordPress มาเนี่ย แล้วเปิด auto update หรือว่าอัปเดตไปเรื่อยๆเนี่ยครับมันยังมาได้เรื่อยๆอยู่เลย
อืม
ถ้าคุณไม่ไปอยู่กับ ฟีเจอร์หรือปลั๊กอินเก่าๆบางตัวมาก
ครับ
มันทำให้ เราสามารถดูแลเว็บแบบ lockstep ไม่ใช่แบบ โอ้ต้องมานั่งระเบิดเว็บใหม่นั่งนั่ง development ใหม่อีก3 เดือน6เดือนอะไรเงี้ยก็เป็นจุดที่เขาตัดสินใจได้ดี แล้วก็มีฟีเจอร์ที่ทำให้คน โดยทั่วไปเนี่ย ดูแล hosting ส่วนตัวแบบที่ professional ได้ง่าย ผมจำได้เลยว่าเมื่อก่อนมันมี 10 ปีแล้วเลยครับที่เขามี auto update
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยถ้าใครไปลงเว็บส่วนตัวเว็บบล็อกของผมส่วนตัวอย่างเงี้ย ไปลงเว็บไปขำๆอย่างเงี้ยครับ เดือนสองเดือนก็จะมีอีเมลมา เว็บของคุณอัปเดตเสร็จแล้ว
อืมก็คือ silent update เลย
ใช้เล่นอัปเดตเลย
โหสุดยอด
มัน auto ให้อย่างเงี้ยครับคือถ้าซึ่งเวลาที่ถ้าเกิดว่ามันมีจุดไหนที่มันไป break ปลั๊กอินบางตัวเราเขียนเองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันไปเบรกแล้วบึ้มเนี่ยมัน revert ให้เองอัตโนมัติ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เขาทำดีมากๆ ซึ่งทำให้คุณสามารถใช้ power ของการทำเว็บที่ custom สูงๆเนี่ย โดยที่คุณดูแลได้เองค่อนข้างไม่เหนื่อยยาก
อืม
จนเกินไปครับ ก็เป็นจุดที่เขาแข็งแกร่งมาก เพราะฉะนั้นแล้ว จากคู่แข่งเพลี่ยงพล้ำด้วย คู่แข่งเพลี่ยงพล้ำตัวเองทำได้ดี ก็โลกก็ไหลมากลืนกินไปแทบทั้งหมด
อ่า ครับ
แล้วอย่างนี้เขาทะเลาะกับบริษัทอะไรอยู่ครับ
เขาทะเลาะกับบริษัท WP Engine ใช่ไหมครับ
อืมครับ
ซึ่งเป็นผู้ให้บริการ Hosting WordPress เหมือนกัน
เป็นกันใช่ไหม
อ่า ครับผม
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ใน community
ด้วย
ด้วยเขา ก็ส่งโค้ดโน่นนี่นั่นอยู่แต่ว่าผู้สร้าง WordPress เนี่ย เมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ย ก็ออกมาบอกว่า เออคุณ take มากกว่าให้
คุณใช้แต่คุณไม่ contribute กลับเลย
ซึ่งมันก็แบบ จะว่าศูนย์เลยก็ไม่เชิง
อืม
เพราะว่า WP Engine เนี่ยก็เป็นผู้พัฒนาโครงการ Open Source ที่เกี่ยวข้องรายล้อมกับ WordPress เนี่ย หลายตัว
ครับเพราะว่า WordPress นี่มันสามารถลงปลั๊กอินอะไรเพิ่มเติมได้ถูกไหมครับ
อืม ใช่ครับปลั๊กอินตัวหนึ่งที่เขาทำกันอยู่ดังๆก็ Advanced Custom Field
อ่า
ครับ
ทำให้แบบใส่ field ได้ มากกว่าปกติ
มี field custom หลากหลาย หรือว่าจะมีตัวเครื่องมือตัวหนึ่งชื่อว่า Local WP
อืม
สามารถ develop บน local ได้ง่ายขึ้น
อ่า
อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นปลั๊กอินที่คนรักพอสมควร นะครับ แต่ปรากฏว่าก็ยังดูยังไม่พอสำหรับการ
Contribute กลับไป
ใช่ครับ เพราะว่าตัวอย่าง WP Engine เนี่ยตัวปีล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รายได้ถึง400ล้านดอลลาร์
โอ้ไม่ธรรมดา
หมื่นกว่าล้านประมาณ13,000 ล้านบาทเราไม่แน่ใจนะว่าเป็นรายได้จาก hosting เท่าไหร่ hosting เขาคนใช้เยอะคนใช้เยอะมาก
นะ
ครับก็เลยเป็น ผู้สร้าง WordPress เองเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณขี่มัน WordPress แต่ว่าคุณ contribute น้อยก็เลยเป็นประเด็นที่ออกมาวิวาทะกัน
อืมเขาวิวาทะกันว่ายังไงบ้างครับ
วิวาทะกันว่ายังไงบ้างก็บอกว่าเป็นมะเร็งแห่งโลก WordPress
ขนาดนั้นนะครับ
ขนาดนั้นเลยผมว่ารุนแรงมากอันนี้คือแบบว่า ผมว่ามันเป็นประเด็นไม่เหลือเยื่อใยเลย
อืม
ครับถ้าไปตามอ่านดราม่าเนี่ยก็คือ ตอนที่เขาพูดเรื่องนี้เนี่ยครับเขาพูดในงานอีเวนต์งานหนึ่งคือ WordCamp ที่อเมริกา WordCamp ก็เป็นงานอีเวนต์ของ WordPress แล้วก็มี keynote อะไรอย่างเงี้ยครับ
จัดตามที่ต่างๆทั่วโลก
แต่มีต่างทั่วโลกเมืองไทยก็มีจัดอยู่
ใช่
แล้วก็ปรากฏว่าถ้าไปตามดราม่าเนี่ยก็จะพบว่าตัว แมตต์ โมโรเวก ผู้สร้าง WordPress เนี่ยเขาก็แสดงความไม่พอใจอยู่หลังบ้านอยู่สักพักหนึ่งแล้ว พยายาม message ไปคุยว่าเฮ้ยคุณจะ contribute มากกว่านี้ได้ไหมในแง่หนึ่งเนี่ยถ้าใครเข้าใจเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย เออ มัน contribute มากกว่านี้ได้ไหมคุณได้ต้องเยอะในอีกแง่หนึ่งก็บอกว่ามันไปถ่ายตังค์
อ่า
นิดนึง
มันเรียกรับสวย เออไม่เหลือ
ไม่คือเขาไม่ได้เอาเข้าตัวเอง
อ๋อ
เขาไม่ได้เอาเข้าตัวเองแต่เขาบอกว่า ให้ คุณ contribute เข้าโครงการ
อ๋อ
ในแง่
เขาไม่ได้ไปให้แบ่งส่วนแบ่งรายได้กลับเข้ามา
ส่วนแบ่งรายได้เข้าไปในตัวผมเข้าใจว่าเข้าไปตัว foundation มั้ง
อืม
นะครับก็คือเขาบอกว่าเฮ้ยคือจะลงเป็นแรงก็ได้จะลงเป็นแรงจะลงเป็นตังก็ได้นะในแง่นี้เพราะว่าตัว
อืม
ในแง่นี้เนี่ยก็พอเข้าใจได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยdeveloper ที่อยู่กับ WordPress เนี่ยเงินเดือนก็ต้องจ่ายใช่ไหมแล้วเขาเป็นคนจ่าย
ฮะใช่ ครับ
อยู่ ก้อนใหญ่นะครับ แต่ในแง่หนึ่งก็คือมันก็คือการถอดภาระ
อืม
จากเขาของเขาลงเหมือนกัน
อืมครับแต่จริงๆแล้ว WPN ก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวใช่ไหมครับเพราะว่า license มันก็ไม่ได้มี license
ใช่ อันนี้เป็นประเด็นคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้เคลมว่าผิด license แต่ว่าเขาเคลมว่า แมทเนี่ยพูดเรื่องของการใช้ โลโก้
อืมก็คือเขาไป
ใช้เครื่องหมายการค้า
อืม
อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ในโลก open source เนี่ยมีประเด็นกันมานานก็คือ แม้ตัวโค้ด source code เองเนี่ยครับจะเปิดให้บอกว่าใช้ฟรี แต่ว่าโลโก้ภาพต่างๆเนี่ยหรือว่าชื่อเองก็ตามเนี่ยครับห้ามใช้
อ๋อเหรอครับ
ใช่ใช่
อืม
เขาบอกว่าเขาจะใช้ได้หลายหลายหลายโครงการเขาบอกว่าจะใช้ได้เนี่ยคุณจะเคลมว่าเป็น OS ตัวนี้หรือเป็นซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้เนี่ยต่อเมื่อคุณ เป็น เวอร์ชั่นเป๊ะๆที่บนคลาวด์ที่อยู่ที่เขาแจกเท่านั้น
อื
อย่างตัวหนึ่งที่เราไม่สังเกตกันตัวหนึ่งที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยก็คือ Android Android เนี่ยจะบอกว่าเป็น Android ได้เนี่ยต้องผ่านชุด test kit ของ Android
อ๋อที่ว่าไอ้ธุรกิจที่รับรองว่าเป็นอะไรนะ
ผ่าน test kit แล้วผมเข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าจ่ายตังค์หรือเปล่านะว่า certify อะไรเงี้ยมีจ่ายตังค์รายเครื่องหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อแต่ baseline เลยเนี่ยขั้นต่ำสุดที่เปิดเผยกันเนี่ยก็คือคุณต้องผ่าน test case ของเขา
อืม
คุณไม่ใช่ว่าคุณไปดาวน์โหลดโค้ด Android มาแล้วคุณโมเปลี่ยนพฤติกรรม API ไป 5 ตัว เพิ่ม API ไป 10 ตัวตัด API ไป 3 ตัว บอกว่าเราเป็นเวอร์ชัน Android Secure สมมุติ
อ่า
อย่างเงี้ยไม่ได้
อ่า
อย่างเงี้ยผิด แต่ว่าคุณใช้ได้นะ คุณบอกว่าSecure Mobile OS อะไรเงี้ยคุณตั้งชื่อใหม่ไปเลยได้ครับ
อืม อืม
โครงการหนึ่งที่เจอกันบ่อยๆก็คือโครงการ อย่างเมื่อก่อนถ้า Red Hat Linux เนี่ยก็เปิด source code
ครับ
โหลดไป compile เองได้ แต่ว่าห้ามใช้ชื่อ Red Hat
อ่า
ก็จะมีคนไปใช้ชื่อ CentOS อะไรเงี้ยครับใช้ชื่ออื่นได้เป็นต้น
เข้าใจว่า WP Engine เลี่ยงไปใช้ WP ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าถ้าไปดูหน้าเว็บเขาก็จะบอกว่าใช้คำว่า WordPress เยอะเหมือนกัน
อ่า
ใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่าคำว่า WP เนี่ยโดนจด license โดนจด trademark ด้วยหรือเปล่าด้วยซ้ำไป
เหมือนคุณว่ามีดราม่าประมาณว่าตอนแรกอะ WP อะเขาไม่นับแต่ว่าเหมือนเขาไปเติมทีหลังหรืออะไรสักอย่าง
ซึ่งก็ทำให้คนที่ดึงโค้ดไปให้บริการเนี่ยหลายหลายทีก็จะทำรายได้ได้ดีกว่า บริษัทต้นทางเสียอีก ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย คนก็อาจจะไม่นิยมมาก เพราะว่าถ้าเราเป็นบริษัทเล็กๆหน่อย ก็อาจจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
อืม
แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยบริษัท hosting บริษัท cloud เนี่ยหลายบริษัทก็น่าเชื่อถือมาก engineering workforce เขามีเยอะนะครับถ้าไปดูก็จะมีดราม่าหลายหลายอันก่อนหน้านี้แล้ว ผมว่ารอบนี้หนักหนาที่สุดนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้มีเรื่อยๆ โดยเฉพาะฝั่ง database พวก Redis อะไรพวกนี้ครับเพราะที่เขาต้องเปลี่ยน license ไป
อืม จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าโครงสร้างของนั่นก็คือว่ามี Open Source มีบริษัทที่ดูตั้งขึ้นมาคู่กันเพื่อดูแล Open Source ตัวนั้นขาย Enterprise Edition แต่ว่าดันมีอีกบริษัทหนึ่งที่เอา Open Source นั้นไปพัฒนาต่อแล้วขายเป็น Managed Service
แล้วขายโดยฟีเจอร์เท่า Enterprise version
และดันขายดี อ่า
เท่าเราด้วยซ้ำไป
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
และดันขายดีด้วย
ใช่
<laughs> ครับผม ก็ลำบากนะ
มันก็ลำบากมันก็บอกว่าเขาก็เลยมองว่ามันเป็นกับในขณะที่คน บริษัทแรกเนี่ยนั่งพัฒนาหลัก
ต้องจ่ายเงินเดือน
หลังจากเงินเดือนต้อง
สำหรับ contribute หลักด้วย
contribute หลักไปอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นว่า บางทีเขาก็อยากกักเพราะฉะนั้นเขาอยากกักฟีเจอร์ที่ Enterprise ต้องการเอาไว้ คนที่พร้อมจ่ายต้องการเอาไว้ ซึ่งก็ถ้าไปดูเนี่ยอย่างก่อนหน้านี้มีเคสอย่าง Elastic เนี่ยครับ
อืม
ถ้าไปดู Elastic เวอร์ชันก่อนๆเก่าๆโดนอ่ะ เขาจะ เขาจะเก็บฟีเจอร์ เช่นว่าการ connect แบบเข้ารหัส โหดมาก
อืม
คือตัว Elastic ไม่รับไม่ตัว Elastic เวอร์ชัน Community เนี่ยไม่รองรับการเวอร์ชัน Open Source เนี่ยในตัวเองเนี่ยไม่สามารถ เชื่อมระหว่าง node ด้วย encryption ได้ด้วยการเชื่อมต่อแบบเข้ารหัสได้
แทบจะเอาไปใช้ใน Enterprise ไม่ได้นะ
ใช่ใช่ audit กระจุยแน่นอน audit นี่แบบเรียบ
ฟันหัวขาด
หัวขาดแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าถ้าจะได้ตัวนี้เนี่ยต้องเป็นเวอร์ชันที่เป็น Enterprise ของเขา ซึ่งก็จะเกิดปัญหาก็คือAWS ตอนนั้นก็ทำปลั๊กอินขึ้นมาแทนที่แล้วก็แจกฟรีอะไรเงี้ยครับเป็น
ใจดีอีกแล้ว
แต่ว่า ในแง่นี้ผมก็ไม่มีใครทำผิดเลยนะ แต่ว่าเขาบอกว่าเฮ้ยมันมาตัดช่องทางทำกิน
อืม
ของคนที่ดูแลต้องดูแลโครงการหลักด้วยก็เป็นประเด็นขึ้นมา
ต้องบอกว่าไปเบรก business model ของบริษัทหลัก
ใช่ไหมเขาบอกว่าเพราะอย่างตอนอย่างเคส AWS กับElastic เนี่ยเพราะ Elastic เนี่ยAWS เนี่ยไม่ได้มีผลประโยชน์ เท่าไหร่กับการรัน local
ครับ
ใช่ไหมแต่ในขณะที่ Elastic เองเนี่ยเขาต้องเคลมว่าถ้าลูกค้ารันในคลาวด์เนี่ยลูกค้าไปใช้ของเขาเนี่ยเขาเชื่อมต่อกับเขารหัสกันหมด
อืม
เออ ถ้าเขาบอกมาบอกว่า เอ้ยก็ ฟีเจอร์ Open Source มันไม่มีการเชื่อมต่อเข้ารหัสได้ ผมก็เลยส่ง JTAG เลยอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ไหวเว้ยคือ เสียวไปอะไรเงี้ย
ไม่มีใครเอาก้าวขึ้นเหมือนกัน
เขาก็บอกว่าเขาทำได้ใช่ป่ะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็แจกด้วย
อ่า
แล้วพอแจกปุ๊บถ้าผมอยากรัน local แล้วผมอยากผ่าน audit ผมก็ไปโหลดพวกนั้นมาใช้ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งพอความขัดแย้งนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ถึงขั้น ผมว่าที่รุนแรงที่สุดก็คือ WordPress ตัดไม่ให้ลูกค้าไม่ให้ผู้ใช้ที่อยู่บน WP Engine ที่ host อยู่บน WP Engine เนี่ย อัปเดตปลั๊กอินเลย
อืม ก็ถือว่าเป็นท่าที่โหดเหมือนกันนะ
ใช่ไหม ซึ่งก็คือเพราะว่าอ่ะคุณ host จากเว็บนี้อะไรเงี้ย อันนี้เนี่ยผมว่าก็เป็นท่าที่ ถ้าผมมองก็คือจริง ๆแล้วเนี่ย เขาจะทำก็ห้ามเขาไม่ได้นะ แต่ว่าในแง่หนึ่งก็ควรเตือนก่อน
อ่า
เพราะบนเว็บของ WP Engine เนี่ยมันเยอะมาก
อืม มันเหมือนกับทะเลาะกันแล้วส่งผลไปถึงลูกค้าอะไรประมาณนั้นนะ
แต่ว่าเขาก็จะมองว่าไม่ใช่ลูกค้าฉัน
<laughs> อ๋อครับ
แต่ในแง่นี้ผมว่าก็มี workaround ได้ ผมว่าก็น่าจะทำ workaround กันได้ มันก็ ในแง่ของการอัปเดตปลั๊กอินช้าไปสัก3-4 วันแบบที่ทาง WP Engine ผมก็เชื่อว่าเขาเดี๋ยวเขาก็มี workaround ของเขาอะนะ มันก็ไม่ได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่หลวงอะไรขนาดนั้น ถ้าไม่ได้เจอช่องโหว่ รุนแรงมาก ๆ ในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
แต่ว่าก็เป็นนับเป็นการกดปุ่มนิวเคลียร์ เพราะว่าแบบต้องสิ้นตัดไร้เยื่อใยระหว่างกันไปแล้ว ทีนี้เนี่ยปัญหาสำคัญก็คือตอนนี้ทะเลาะกัน มากเลยครับ ตอนนี้ยังเป็นเรื่องของการอะไรนะ ของการทะเลาะกันเองอยู่ หลังจากที่ WordPress เนี่ยบล็อกไม่ให้ WP Engine เนี่ยเข้ามาอัปเดตแล้วเนี่ยก็จะมีstep ต่อมา
ครับ
ด้วยการไปยึดปลั๊กอินของ WP Engine ด้วย
อ๋อ กดจริงอันนี้
เขาเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ก็คือเขาไป fork ตัว Word ปลั๊กอินของตัว WP Engine มาแล้วก็เอามา ลงใน repo ของตัวเองไม่ใช่ repo ของตัวเองสิใน plugin list ของตัวเอง
อืม
แล้วก็แอบลืมเปลี่ยนตอนแรกแอบลืมเปลี่ยนโลโก้ด้วย
อ่า
ครับผมแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับผม
ครับซึ่งก็มีคนก็บอกว่าแซวว่าอะไรนะ แซวว่า hypocrite นิดนึงก็คือเพราะว่าคุณไปกล่าวหาเขาเรื่อง ใช้ trademark
ครับ
ตั้งแต่แรกเลยแต่ว่าคุณก็กลับ
ยังลืมเปลี่ยนเห็นมา
ไป เรื่อง trademark ของเขา
ครับผม
ซึ่งทาง WordPress เนี่ยเขาก็เคลมว่าเขาไม่สิทธิ์ทำอย่างนี้เพราะว่าเขาอ้างเหตุผลเรื่องความปลอดภัย
อืม
แต่ว่าผมก็ question mark มากว่ามันมีบั๊กความปลอดภัยอะไรที่ทาง WP Engine เนี่ยทำไม่ได้โครงการ Open Source เนี่ยครับจำนวนมากเนี่ยที่มีเจ้าของเนี่ยครับที่มีคนเป็นแพลตฟอร์มแล้วมีคนทำเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่เจ้าของแพลตฟอร์มเขาจะบอกว่าเขาพร้อม take over นะ อันนี้แฟร์เพราะในกรณีที่คุณ ไม่สามารถตอบสนองต่อบั๊กความปลอดภัยได้
อ่า
มันจะมีประเภทแบบเป็นโมดูลที่เราเขียนไว้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว
แล้วก็แบบไม่ได้มี
แล้วก็ทิ้งแล้ว
อ่า
แล้วก็ทิ้งแล้วแล้วก็ไม่เคยอัปเดตมาเลยแต่มัน work ดี
อืม
แล้วทุกคนก็ใช้กัน
ครับ
ในฝั่ง JavaScript จะเยอะเยอะเยอะมาก
ใช่ใช่แบบว่าแบบอยากลาออกไปอยู่บ้านเฉยๆแล้ว
แล้วมันก็อยู่ดีมาเป็นปีจนกระทั่งมีวันหนึ่งที่ มีคนมาเจอว่าเจอ bug
อืม
ความปลอดภัยร้ายแรงสูงโจคนทำอยู่ไหนแล้วหาไม่เจอ พอไม่เจอหาไม่เจอปุ๊บสิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็แจ้งไปยังแพลตฟอร์ม
ครับ
แพลตฟอร์มก็บอกไม่ได้การอย่างนี้จะทำให้ภาษาของเรามันมีปัญหาก็ take over เลย
อืม ก็คือมาดูแลต่อ
มาดูแลต่อให้มาช่วยแก้ bug ให้อาจจะไม่ได้maintain อะไรเพิ่มแต่ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมัน string format มันใส่ผิดอ่ะก็มาช่วยแก้ให้แต่อย่างเคสเนี้ยไปบล็อกเขาเอง
อ่า ครับ อืมใช่ก็เลยหายไปจาก list แล้วก็เลยไป fork กลับมาใส่
ก็นิดนึง
อืม
ครับในแง่ของผลกระทบต่อเว็บไทยไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ผมว่าอาจจะต้องดูเรื่อง plugin แต่ผมคิดว่ามันอาจ จะไม่เยอะมากเพราะ WP Engine ก็ อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมในไทยมากนะ เพราะในไทยเข้าใจว่าจะนิยมเป็นแบบว่า managed service host ใน local
อ่า
มากจะมากกว่า แต่ว่าตัวฟอร์มนี้ไม่แน่ใจว่ามีใช้ในไทยเยอะหรือเปล่า
ใช่
แต่คิดว่าก็มีเหมือนกันนะ
อาจจะไม่เยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าผมไปดูยอดผู้ใช้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจผิดหรือเปล่าเพราะว่าไปดูยอด star จำนวนดาวคนรีวิวเนี่ยก็ประมาณ1,000 ดาวถือว่ากลางๆก็คือเป็นตัวหนึ่งที่คนใช้ค่อนข้างเยอะแหละแต่ว่าอย่างตัวพวก plugin พวก SEO พวก top เนี่ย คนให้ดาวกันสัก20,000 20,000 30,000 คน
อืมก็หลาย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 สิบเท่าอยู่
ใช่ใช่ใช่คือตัวระดับพันเนี่ยก็มีหลายร้อยตัวก็มีผมว่าหลายสิบตัวที่อยู่ในแหล่งนี้
ครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าคนไทยใช้เยอะแค่ไหน
อืม คิดว่าอาจจะไม่กระทบมากแต่อาจจะต้องตามข่าวเหมือนกัน ครับผม
แต่ว่าพอเป็นอย่างเงี้ยครับเนื่องจากว่าใน community ก็ เห็นต่างกันสองฝั่ง
อืม
แต่ว่า
Civil War
Civil War ผลสุดท้ายผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมากกว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้ต่อไปเพราะว่า WP Engine เนี่ยเขาก็ไม่สามารถยกธงขาวบอกว่าเลิกทำ เลิกใช้ WordPress แล้ว
อ่า
ใช่ป่ะ
ครับ
มันก็ทำไม่ได้
ผมคิดว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเนอะแค่ว่าอาจจะสูญเสียความเชื่อมั่นในลูกค้านิดนึงอะไรประมาณนั้นนะ
แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับสุดท้ายเขาต้อง fork ไหม
แต่ผมว่ามันอาจจะไม่ถึงจะจำเป็นต้อง fork หรือเปล่าครับเพราะยังไงมันก็เป็น Open Source ที่ผมเข้าใจว่าเขา fork มาทำอะไรบางอย่าง feature บ้างอยู่แล้วอะไรประมาณนั้น
เพราะว่าอย่าง คนที่ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็อาจจะมารวมตัวกันว่าเฮ้ยเราปล่อยให้โปรเจกต์มันดูอยู่ในมือคนนี้ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
หรือเปล่า
ถ้าในแง่นั้นนี่ ต้องดูว่ามันจะไปถึงขั้นไหน
อย่างเมื่อกี้เราพูดถึง Elastic เนี่ยก็จะมีประเด็นอยู่ว่าสมัย AWS เนี่ยพอมีความขัดแย้งกันมากขึ้นเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยน license เลย
อืม
พอเปลี่ยน license ปุ๊บทางฝั่ง AWS ก็ fork เลย
อืม
ก็ fork เลยว่าเฮ้ยอย่างนั้นมาทำต่อได้ทุกวันนี้ก็เลยโครงการก็เลยแบ่งสองฝั่งไปเลย
อ่า
กลายเป็น Open Search กับกลายเป็น Elastic Search ไป
อืม
ครับ แต่ล่าสุดเขากลับมาคืนดีกันแล้วนะแต่ว่าดูจากโครงการก็แยกกันไปแล้วกลับ
อ๋อ
มาเข้าร่วมกันไม่ได้ละ
แต่ว่าผมว่า WordPress อาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันผมว่าแบรนด์ WordPress มันค่อนข้างแข็งค่อนแข็งแกร่งแข็งแกร่งอยู่อาจจะ ฟ้องไปเปลี่ยนชื่อนี่ผมว่าก็อาจจะ ยากเหมือนกัน
อาจจะต้องเป็นช่วงที่เราต้องเตรียมดูข่าวว่า มัน WordPress เป็นยังไงต่อไป
อืมสำหรับช่วงนี้
ช่วงนี้ครับก็เป็นประเด็นของดราม่าในโลก ซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่ที่มีคนใช้งานจำนวนมากนะครับเราก็ต้อง ดูเหตุการณ์กันต่อไปนะครับว่า เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับอย่างประเด็นที่เราคุยกันเนี่ยครับบางบล็อกเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยเพิ่งโพสต์กันเมื่อคืน
ครับ
แต่เที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองอะไรเงี้ยครับก็ยังเป็นประเด็นยังอยู่นะครับก็เป็นเรื่องปกติของโลกไอทีที่มีความเปลี่ยนแปลงกันตลอดเวลานะครับรายวันนะครับผมทำงานอยู่ก็เปลี่ยนภาษาแล้ว3
ตลอดเวลา
รอบได้แล้ว นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานครับวันนี้
ครับพี่ครับ
Tech Forward สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ